โอ้ไข่หลายฟองมาก ตัวมันสีฟ้านะ นี่ เสียงเครื่องบินนะทุกคนไม่รู้ว่า จะไปทางโน้นหรือเปล่านะที่กำลังมีปัญหานะ สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Rungrang นะเรามาอยู่ที่บริเวณสวน ร้าง100 ปีอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้เราจะมาหาสินค้าเหมือนเดิมนะแต่ ถึงมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เราเคยพาทุกคนมาเที่ยวแล้วก็ตามนะแต่แต่ละวันแต่ละ เวลาที่เราพามามักจะเจอ สภาพแวดล้อมหรือป่าที่เปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะมี อะไรให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าแตกต่างจากรอบที่แล้วอย่างแน่นอนนะช่วงนี้ฝน แล้งใหม่ๆประมาณ2วันนะเราก็อาจจะเจอธรรมชาติที่สวยงามนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่เข้ามาตอนแรกเลยแล้วก็ ยังไม่รู้ว่าเราจะพาไปชมอะไรสำหรับวิดีโอนี้บอกไว้เลยนะว่าเราจะพาไปชมธรรมชาติในบริเวณสวนร้าง100 ปี โดยที่เรามาหาสินค้าก็คือระกำนั่นเองนะทุกคนใครที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติก็อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะ ดูกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครไม่ชอบอะไรงี้ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยไม่ว่ากันนะทุกคนเราจะ ถ่ายให้คนที่ชอบเหมือนกันดูเท่านั้นนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าระหว่างที่เราจะไปหาสินค้า คือระกำเปรี้ยวเนี่ย มันมีอะไรสวยงามระหว่างทางที่เราจะถ่ายให้ทุกคนดูกันหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ยุงเยอะมากๆเลยนะทุกคนไปดูกันนะ ตอนนี้เราได้เห็น ระกำหนึ่งทลายใหญ่ๆนะขอนไม้ผุไปเหยียบก็ต้องระมัดระวัง นี่นะทุกคน ไม่ทราบว่าหวานหรือยังเพราะว่า เรามาหาระกำเปรี้ยวนะก่อนอื่นเราต้องเช็คสินค้าโดยการแกะชิมก่อนนะแต่ตอนนี้ เรามาเจอเห็ดนะทุกคน เห็ดโอ้โห ก็ใหญ่มากเลย ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะใครที่เชี่ยวชาญ หรือว่ารู้จักว่าเป็นเห็ดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่า มันกินได้ไหมนะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะแข็งๆนะทุกคนแต่มีหนอนกินอยู่ นี่หนอนกินอยู่ ใหญ่มากเลยนะ เทียบกับ หัวเรานะ นี่นะ สีขาวแล้วก็ลักษณะออกเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะสวยงาม มันน่า จะกินได้นะ เพราะว่ามีหนอนกินอยู่นิดนึง ไม่มั่นใจนะเราแค่ดูความสวยงามอย่างเดียวนะมีกิ้งกือกินอยู่ด้วยทุกคน นี่ตัวนี้กินอยู่นะ กิ้งกือตัวแบนๆเห็นไหม นี่ แล้วก็ข้างล่างก็เยอะเลย มันงอกที่ ขอนต้นไม้ผุตรงนี้นะ สองกอเลยทุกคน ไปตอนนี้เราก็ไปชิมระกำ ด้านล่างนู้นกันดีกว่านะ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกทลายใหญ่ๆสองทลาย เราทำ แมงมุมเขาควาย ร่วงน้ำนะทุกคน เดี๋ยวช่วยมันขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันจะตายนะ ไม่รู้ว่ามัน จะว่ายน้ำเป็นไหม โอ้ ไปไหนแล้ว ขี้อาย สวยงามมากเลยนะ เขายาวมากเลยทุกคน ดู นี่ก็คือธรรมชาติที่เราอยากให้คน ผู้ชมได้เห็นนะ คือไม่ต้องบุกมาเหมือนเราจะถ่ายให้ชมนะ สำหรับใครที่ชอบ เดี๋ยวเราปล่อยคนนี้แล้วกัน ใยติด ชักใยเอาใหม่นะไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึง ระกำที่เราเล็งไว้ในตอนแรกนะ คือ ทลายใหญ่มากๆเลยทุกคน ดู แล้วก็คาดว่านะ น่าจะหวานแล้ว เดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันเลยว่ามัน หวานหรือยัง โอ้ถ้าหวานแล้วก็ผิดหวังเลยนี่ เราไม่ได้มาดูเลย อ๋อทุกคนหวานแน่ๆอ๋อ เนี่ยสังเกตจาก มันปริออกอย่างนี้แสดงว่ามันมีรสหวานแล้วเนาะ ลองชิมดูกันนะทุกคน หวานแล้วแน่ๆดูลักษณะ โอ้ย หวานอมเปรี้ยว แต่ก็ไม่เปรี้ยวแล้วนะขายเปรี้ยวไม่ได้แล้ว ขายหวานได้นะทุกคน ตาอันนี้ใหญ่ด้วย ประมาณเกือบ10 กิโลนะอันนี้ เดี๋ยวเราไปต่อนะ ไปเสียดายมากเลย เรามาเจอ แมงมุมเขาควายอีกตัวหนึ่งนะทุกคน จะมองไม่ชัดเพราะว่าแสงเยอะ นี่นะทุกคน สวยงาม มีเยอะมากๆเลยนะแถบสวนร้างตรงนี้นะ เขามันอย่างยาว กล้องไม่โฟกัสนะ เขาเป็นสีรุ้งด้วยนะทุกคน ไม่กวนมันละ แม้แต่ แอ่งน้ำเล็กๆยังมีปลาเลยทุกคน ปลาอย่างเยอะ ลูกปลานะ นี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมี ปลาอยู่นะเพราะว่า มันเป็นกอเป็น ห้วยเล็กๆแบบนี้นะ เสียงลูกไก่ป่า น่าจะหลงแม่ช่วงเราเดินมาแล้วก็ มันตกใจเรานะกระตากลั่นป่าเลย มีเสียงอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะเผื่อเจอระกำเปรี้ยว เป้าหมายของเราก็คือระกำเปรี้ยวนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณ ด้านบนของลำห้วยนะทุกคน ปรากฏว่าเราไม่เจอระกำเปรี้ยวที่เราต้องการเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาอีกฝั่งนึง เผื่อมันจะมีนะทุกคน เสียดายมากๆเลย ที่มาเจอตอนมันหวานแล้วนะ สำหรับเมื่อกี้เราก็ได้เจอฝูงไก่ป่านะ ที่เราแอบ ถ่ายมันอยู่แล้วก็มันไม่เห็นเรานะ ก็เลย เข้ามาใกล้พอสมควรพอ มันเห็นเราก็ตกใจบินหนีไป ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครชอบ การถ่าย ทำบรรยากาศธรรมชาติในสวนร้างร้อยปีของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Rungrang ด้วยนะ เพื่อการติดตามในคลิปต่อๆไป คลิปใหม่ๆกันต่อนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูระกำอีกฝั่งนึงนะว่ามีหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีเราก็จะ กลับนะ แล้วก็ไม่ได้ ออเดอร์ที่เขาสั่งเราก็จะไปหาที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะแต่ตอนนี้คือการเช็คในรอบเดือนนี้เรายังไม่ได้เข้ามาเช็คในสวนร้างเลยนั่นเองแล้วก็ ตอนมาเราก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้นะแต่ถ้าไปข้างหน้าแล้วก็เจออะไรก็จะถ่ายให้ ทุกคนได้รับชมนะแต่สำหรับตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ แต่ถ้า ข้างหน้าที่เราไปเจออะไรที่น่าสนใจก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันแบบเรียวๆเลยนะแล้วคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทุกคนเรามาเจอเข้ากับรังนะ รัง ไม่แน่ใจว่าเป็นนกสาลิกาหรือว่า นกอะไรนะ ดู ตัวมันบินออกไปเมื่อกี้ โอ้มันมีไข่ด้วยทุกคน โอ้ไข่หลายฟองมาก ตัวมันสีฟ้านะ นี่ โอ้ ไข่5 ฟองเลยนะทุกคน ดู ไข่5 ฟองนะ ลักษณะรังมันจะ ทำกับดินแบบนี้ น่าจะเป็น นกกระเต็นนะ เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีสาลิกานะทุกคน ดูแบบ ถ้าไม่สังเกตเมื่อกี้ก็เดินเหยียบไปแล้วนะ คล้ายแบบขยะกิ่งไม้แห้งๆนะแต่มันก็ขุดดินเป็นโพรงอยู่ด้านในนะ นี่นะ เป็นโพรงอยู่ด้านในแบบนี้นะทุกคน โอ้ เสียงมันร้องแล้วนะ มันน่าจะ หวงไข่นะ เราไม่กวนมันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมัน จะไม่เอาไข่นะเดี๋ยว จะมีตัวอะไรมากินไข่มันนะ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอ ทลายหนึ่งนะทุกคน ไม่รู้ว่า จะเปรี้ยวหรือเปล่านะ ลองเช็คดูนะ ถ้าเปรี้ยวก็โชคดีไป ทุกคน ดู ยุง เต็มเลย เสียงนกที่เราเจอเมื่อกี้มันร้องอีกแล้ว มันน่าจะห่วงรังมันนะเดี๋ยวเรารีบแกะดูแล้วก็ กลับดีกว่านะมันจะได้เข้ามาหาลูก ชิมอย่างนี้นะ เปรี้ยวได้โอเคภารกิจเราสำเร็จ นี่ก็น่าจะเปรี้ยวนะทุกคน ถือว่าเราได้ออเดอร์ไปนะ โอ้ยุงเยอะสุดๆขอปิดคลิปก่อนนะทุกคน